SDG 4 Quality Education มีเป้าหมายเพื่อสร้างหลักประกันว่าทุกคนมีการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างครอบคลุมและเท่าเทียมและสนับสนุนโอกาสในการเรียนรู้ตลอดชีวิต SDG 4 มีความสำคัญเพราะมุ่งเน้นให้ทุกคนสามารถเข้าถึงการศึกษาได้อย่างเท่าเทียมครอบคลุม ซึ่งถือเป็นรากฐานของการพัฒนาที่ยั่งยืนทำให้ทุกคนมีทักษะในการประกอบอาชีพยกระดับคุณภาพชีวิตลดความเหลื่อมล้ำในสังคมทั้งทางฐานะและทางเพศอีกทั้งยังส่งเสริมการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจด้วย